เจอ spider spawner อีกที่หนึ่งหมายถึง zombie spawner อีกที่
อ๋อนึกว่าแมงมุม
โอ้โอ้ help
จะให้ไปช่วยเปล่า
help
เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไปอยาก
คุณใช้โล่กันไว้แล้วคุณก็บล็อกตัวเอง
ตายแน่
บล็อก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 วิ่งออกมา
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว ขอเวลา
เออ
อ้าวขอเวลาเถอะ
ไม่เห็นชื่อหวะ
อ้าว creeper โอ้โอ้โอ้
ไม่เห็นชื่อหวะ
มันเป็นช็อตที่น่าถ่ายมากเลยอะ
เดี๋ยวคุณ อยู่ไหนอ่ะ
โอ้น้ำตาไหลโอ้ เอโยทุกคนนะครับก็ลุงจีนะครับเดี๋ยวได้ part นะครับเราอยู่ใน Minecraft Standard Survival ครับเรามาต่อกันเลยครับอัปเดตกันก่อนแล้วกันว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับหลังจากที่เราตัด part ไปแบบตัดฉับไปเลยนะครับตอนนี้ก็คือแปะกระจกเสร็จแล้วนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับตอนนี้คือตัวโครงด้านนอกเนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือแค่ภายในของ Greenhouse ที่ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเพราะว่ายังดูคลิปไม่จบนะเอาให้สารภาพเลยว่ายังดูคลิปไม่จบแล้วก็ได้มีธุระส่วนตัวนะเลยหยุดไว้แค่นี้แต่วันนี้ครับเดี๋ยวเราพักเรื่อง Greenhouse ไปก่อนเพราะว่าอย่างที่ลุงได้บ่นไปเมื่อ part ที่แล้วว่าแร่ไม่มีของมันขาดนะครับวันนี้เลยจะลงเหมืองกันแล้วก็ถือเป็นโอกาสวันนี้เป็นเรื่องงานยามดีเลยชวนเหล่าเพื่อนๆแก๊งในตำนานมาเริ่มขุดเหมืองกับเราในวันนี้นะครับอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอาอยู่ข้างหน้าโอเคถ้าเป็นคนที่ติดตามใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ถ้าใครติดตามตั้งแต่เมื่อ 2019-2020 ก็จะรู้จักพวกเขาเหล่านี้นะครับนี่คือหนึ่งในสมาชิกของ Chaotic Realm ปัจจุบันนี้ ปิดไปแล้วนะครับไม่มีแล้วสำหรับ Chaotic Realm แต่ก็เป็น Chaotic Legend แล้วกันเราสถาปนาชื่อใหม่โอเคไปเราลุยกันเลยดีกว่าเหมืองของลุงที่เราจะพาเหล่าเพื่อนๆไปนะครับก็คือเหมืองที่ลุงได้บอกไปแล้วว่าจะบุกต่อใน part ที่เราลองเชิงเหมืองกันซึ่งอยู่ข้างล่างนี้นะครับดีจ้าน้องๆทั้งหลายนี่ลงมานี่ลงไปล่างสุดนะครับแล้วก็ลึกไปอีกจะมี Abandoned Mine Shaft ที่ลุงได้ ปล่อยเอาไว้ยังไม่ได้บุกต่อเดี๋ยววันนี้จะบุกกันให้จบเลยเอาให้เคลียร์เอาให้เคลียร์มายังเอ่ยมาแล้วนะโอเคครบปะเนี่ย เอาตีทำไมเนี่ยเอา
ครบดิ เอ้ย มันเปลืองอาหาร
ตีกันทำ
ไม่เจอ
ตีทำไมล่ะนี่ฮะกลับสู่จุดที่เราสำรวจทิ้งไว้คือด้านขวานี่คือ Abandoned Mine Shaft นะครับลุงปักท็อตไปส่วนหนึ่งแล้วเพราะว่ารู้สึกน่าจะเป็น Abandoned ที่น่าจะใหญ่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นไปลุยเลยดีกว่านั่น เปิดมาก็เสียงแมงมุมแล้วปักท็อตก่อนอันดับแรก
โอ้
หาท็อตก่อน
ควรจะชุดเกาะไหม
สวัสดีครับอุ้ยเจอกองเจอ
ไม่ใคร
ฉันค้าง 5 วิ
กอง มีอะไรบ้างในนี้
ไปก่อนเลย ขอฉัน
Loyalty วู้ก็ดีนะฮะแต่แหมไม่มีเพชร
รอเฟลตัวเอง
ขอบคุณมากไปขวามือก่อนเลยเพราะเมื่อกี้เพิ่งเจอกล่องไปได้ยินเสียงแมงมุมด้วย อันนี้แหละนี่ตันใช่ไหมโอเค
นั่นน่ะอยู่สุด เนี่ยแมงมุมอยู่สุดนู่นนี่ไง
ใช่เหรอ spawner เหรอ
วิ่งไปเลยใจ
โอ้โห spawner สวัสดีครับ
เออใช่
ขุดขุดขุด
เนี่ย
เฮ้ยอย่าตีดิ
หมด ยืนขวางทางวันนี้
เอา
เออ
เฮ้ยอย่าเมินกันเอาหมวกไปไอ้ยา
อืมไม่ตายหรอก
เดี๋ยวคุณก็ไม่อยู่หรอก
มันเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวไม่อยู่แน่นอนเชื่อแล้วเรียนอยู่เดี๋ยวสักพักก็หลุด
นี่
ไม่มีแล้ว
ข้างบนไงมีข้างบน
ทางซ้ายก็มีเหมือนกัน
ใช่
เราพร้อมจะหลุดใน3 2 1
ฟอร์ดเรนเจอร์เหรอ
ไม่ใช่ใช่
<laughs>
ข้างบนนี้ยังมีทางไปต่ออยู่นะตรงเนี้ย
โอ้
ซ้าย
โอ้
จริงปะจ๊ะ
เฮ้ยเพชร
เฮ้ยจริงหรือ ไหน
จริง
จริงสิ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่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 
แน่นะ
ผมนี่วิ่งเลย
เราเป็นคนดีได้ไหมเราขุดก่อนเลยได้ปะ
โอ้
ของของอยู่ไหน
โอเคคุณคิดว่ามันจะมีกี่เม็ด
ประมาณ4 เมตรครึ่ง
สาม
หนึ่ง
มันจะโชคดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่โชคดีหรอก
นั่นไงว่าแล้วไม่จบไม่จบขุดต่อดิ
หนึ่งเห็นไหม
ต้องมีต่อดิ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ต้องขุดรอบๆต้องขุดรอบ
ต้องขุดรอบๆสิเผื่อมีอีก ใจเย็น
โอ้ เจนฉันเอาเหล็กให้คุณไปคุณหนี
โอเคมีเม็ดเดียวจริงๆ
ไหนก็มีทอสอยู่แค่อันเดียว
เอาท็อตนี่มีท็อตเยอะเอาท็อตไป
เออสเกลลีต่อย
spawner อันหรอ
skeleton
เราเจอ spawner อันไหนคุณ
อีกแล้วเหรอ
ไม่จะโดนสเกลลีต่อยยิง
ๆไม่เป็นไร
spawner เยอะจนบางทีก็
อยู่ไก่ยาถอยถอยถอย
เจนระวัง
อันนี้ผมว่าผมขุดทิ้งดีกว่าเพราะว่าข้างหน้าก็มีเดี๋ยวผมราดน้ำเอาวาถอย วาถอยเดี๋ยวราดน้ำใช่ราดน้ำ
เฮ้ยราดน้ำเลยเหรอ เข้าส้วมเหรอ
ประหยัดเวลา อะไรนะ
ใครใครใครเข้าส้วม
ไม่มีเข้าโหถ้าเข้าส้วมตอนนี้ก็บันเทิงดีเหมือนกัน
ราดน้ำอะนะ
เออไม่รับมุกเลยไม่อะไรสักอย่าง
มุกนี้ไม่ผ่าน
<laughs> จบก่อน
เจริญเจริญนะพวกคุณ
ใช่ไหมอะ มุกนี้ไม่ผ่านอะ
ลุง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  ลุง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 
ว่า
อะไรมาปะ
เปล่าเรียกไปงั้นแหละ
อ๋อโอเค
เมื่อ
ผม
กี้จะร้องเพลงแล้วเดี๋ยวมันจะหลุดปากแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นลุงอีกแบบหนึ่งไง
ลุงไหน
เดี๋ยวเขาจะเกลียดเลย
ลุงไหนลุงตู่
ใครมี pickaxe เหล็กมาหาหน่อย
ไหนจ๊ะอยู่ไหน
มี
ไม่ม
อยู่ไหีนอ๋อ
โอเคมี pickaxe เหล็กว่า
เจออะไร
เจอเพชรเหรอ
ขุดทองข้างบน
โอเค
ทอง
โอเค
คุณเลยคุณเลย
ขุดทองล่าสุดนี่มันตะเท่ากู
ละ
G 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 G
นี่
ว่
G
คุณมีไป
ข้าง
า
ต่อ
บนน่ะตรงเนี้ยขึ้นได้จะขึ้นไหม
นี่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 เหนือหัวมีอีก
โอเค
นั่นแหละ
นี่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 คุณขุดดูคุณขุดดูนี่นี่นี่
สักครู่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 
อะไร อ๋อ
ขออนุญาตน่าจะเป็นมันน่าจะเป็น
ตะเท่าโกดี้
ขุดต่อขึ้นโอเค
โอ้โห มีทางต่อว่ะนึกว่ามันเป็นแค่ทางนิดเดียว
เฮ้ยข้างบนก็มีอะไรอ่ะ มีไฟหนึ่งดวง
ฟังดูดิ
วิ่ง โดดไม่ถึงอ่ะโถ่เอ้ย
ว่า
ในเทปนี้เป็นเทปแห่งรียูเนียนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะพยายามที่จะ
มันตัน
ตัดเหมือนสมัยเมื่อ2ปี3ปีที่แล้วก็แล้วกันนะฮะ <laughs> จะพยายามตัดกันแล้วกันตัดเท่าที่ไหว
จีคำถาม
ว่า
แร่ที่ขาดแคลนที่สุดคือ
ถ่านกับเหล็ก
แล้วทำไมเรามาอยู่ deepslate
ผมก็งงเหมือนกันว่าเรามาทำอะไรที่นี่
เรานึกว่าจีแบบอยากมาขุดเพชรหรืออะไรสักอย่างลงมาสลึกเลย
ผมมันมีที่ที่หนึ่งตอนหลังไม้ที่ผมไปตัดไม้สปูดอ่ะมันมีหลุมหนึ่งเป็นหลุมเหวเลยลึกน่าจะลึกด้วยอันนั้นอ่ะน่าจะมีของดีอยู่มั้งยังไม่ได้ไป
ไปอันนั้นไหมถ้าเราจะไปฐานเอาเหล็กอ่ะ
เอาดิงั้นย้ายไหมล่ะ
อันนั้นน่าจะดีกว่าเปล่า
เหล็กกันเถอะ
งั้นย้ายเลย
ย้ายเถอะ
โอเค
ย้าย
ไปเราไปเจอกันที่เหมืองใหม่นะครับเดี๋ยวตัดภาพไปที่เหมืองใหม่ครับไปนี่ฮะคือหลุมเหวใหม่ฮะนี่ครับยังไม่ได้บุก
ขอเวลา
โอ
เลย
้
กำลังไปโดดลงไปเลยปะ
นี่ไงถึงแล้วนี่
โดดลงไปเลยได้ไหม
ถ้าใจถึงกระโดดเลยนะไม่ว่ากันถ้าใจถึงกระโดดเลย
ไม่ได้อยู่ในมอส ไม่อยู่ในมอสจะตาย
ช่วยเก็บด้วยนะ
หมายถึงของอะเหรอ
เออ
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวเจอกันที่
น้ำวางไป
เดี๋ยวเจอกันที่จุดเกิด
เอาให้คนอื่นได้ดิ
อ๋อโทษ
นี่ไงแป๊บนึงสิ แป๊บนึงส
คนดีมาก
ิ
โอ๊ย
<laughs> มันชิน
หวานเจี๊ยบไม่ใช่โบราณโบราณโทษโทษโทษ
เฮ้ยข้างล่างมี abandoned mineshaft อีกที่หนึ่ง
ฮะอีกแล้วเหรอ
ลึกไปเปล่า
ไหนดูซิตก
มันลึกมากเลยนะ
แล้วแล้ว
มันอยู่ในดิสเลตเปล่า
เอาได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้า
ไหนลง คุณตกไปแล้วเหรอ
ลงไปเปล่า
ยัง
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่ยังอยู่
วางน้ำวางน้
โอ้โห อ๋อนี่ดีฟสเลอีกแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เพื่อน
<laughs>
ขึ้นมาแล้ว
ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย
หากลัวจริงๆ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมขึ้นได้ไหม
ได้
รู้แหละว่าขุดรู้แหละว่าตอนนี้ขุดหินได้แล้วเลยอยากลองไง
โอเค
อยากรู้อยากลอง
โอ้โห
ดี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 ทำดีทำดี
ฝนตก
โอ้ยฝนตก
ฝนตก
ตก เยี่ยม
copper นี่ลุงจะไม่สนใจแล้วนะลกบ้านอะไร
ล่วง
ำร่วง
ร้าน
เอาเหล็กป้าเจอเหล็กอยู่ตรงนั้นอะเหล็
เอาจ้าเอ
ก เหล็ก
าหมดยกเว้น copper <laughs> ทองแดงตอนนี้ล้นบ้านล้นเมืองแล้ว
จริงๆเป็นคนก็ไม่เอานะ
ขุดทำไมก่อน
เอาไปทำแปรงไงแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้แปร
แปรงอะไรแปรงสีฟัน
งสีฟันเอาไปอะไรทุย แปรง brush ไงเอาไว้ค้นหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในทรายกับ gravel อ่ะอัปเดตใหม่อ่ะ
มันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นเปล่า
ก็ใช่อะสิแต่มันแบบมันไงขุดเพลินอ่ะ
แปรงคุณ
ยายาจะขึ้นไปขุดตรงนั้นไหม
คนได้เลย
ข้างบนหัว
ไม่ไหวไม่ไหวถ้าเป็นมอดนู้นน่าจะ work อยู่น่า
มา ผมไปเองผมไปเอง
จะไม่ไหวนะ
เดินอายามาอายามาถอยแป๊บ
เบลอ ระวัง ระวัง
ตุ้ม
นั่นไงระเบิดนั่นเองนะคุณผู้ชม
ลาเบิกแบบกาเจอกาจานเลยอะ
ได้มา 2 อัน
มากหลายมากเลย
แค่นี้เหรอโอเค
ทำไมที่เจนชี้กับที่เราเห็นนี่มันคนละอันกันมันอันเดียวกันปะวะเจน
นั่นเหรอก้อนฐานนั่นเหรอ
ทำไมอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้เห็นเหมือนกันเหรอ
ทุกคนฉันอยู่ที่ abandoned mineshaft ข้างล่างมันใหญ่มากเลย
ไอ้ลุงเขา
คุณลงไปแล้วเหรอ
ไอ้นี่
ไปขุดตรงนั้นนะ
ก็บอกอยู่ <laughs> อยู่ด้วยกัน
จริงๆฉันแค่จริงๆฉันไม่ได้ตั้งใจลงมาแต่ว่าฉันตกไงฉันว่าแบบขี้เกียจขึ้นละ
ดีดี
งั้นไม่
ฉันอยู่
ดีทำ
ต้องขึ้นนะอยู่งั้นไป
แค่ปากทางเข้าฉันไม่ได้
ไป
sorry
ขออยู่รอด
แมงมุมแมงมุม
ร้องเสียงหลงเลยแบบ
ปลอดภัย
นี่เราต้องลงมาด้วยไหมเนี่ย
ลงด้วยลงดิลงด้วยกัน
เออ
แล้วทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวค่อยลงก็ได้ฉันไม่ได้เห็นเหล็กก็เลยมาขุด
ก็อยู่ตรงปากทางทางลงอ่ะ สเกล
คนละคนฝั่งเปล่า
มันคนละฝั่งป้าลุงเอ้ย
เจอปลาหมึกเรืองแสงเนี่ยเอ้ยระเบิดคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายใจเย็นถ้าใกล้ตายเมื่อไหร่เดี๋ยวตะโกนเรียกให้
เจอซอมบี้กำลังไล่รำทำเพลงมาละ
ไล่เราทำเพลง
แล้วการทำเพลงอะไรอ่ะ
เอามันตั้งวงมาไงเพลงอะไรเพลงไทยมั่งอีเวน
<laughs>
ก็คือมันจะมีคนหนึ่งที่ไม่เข้าพวกก็คือแม่งร่วงลงไปอยู่ข้างล่างคนเดียวแล้วตอนนี้มันกำลังจะเหงามันน่าจะเหงาหน้าดู
เขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่น
เขาอยู่ข้างนู่น
กลับมาแล้วไง กลับมาแล้ว
มันยิงมาจากทางไหนวะ
นี่ไงมัน
มองดิ
มาจากไหน
อยู่นี่
โอ้โหเพื่อนมา
อะไร
ตัวเขียวๆอ่ะเดินได้
ไอ้ยะ
สีเท้าด้วย
ลอดช่อง
ใช่ลอดช่องอร่อยมากอะไรอ่ะ
ขุดทาง
ไม่ครับไม่มีลอดช่อง
ไม่มีใครตอบมุกฉันวะอะไรวะ
แล้วอีลุงมันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่เดิม
อยู่นู่น
ขุดถ่านอยู่
เดี๋ยวเดินไปหา
ที่เดินมาที่ไหนแม่งมีเป็นร้อยที่
<laughs> นี่ไงก็ยังอยู่กับเจนเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวฉันวิ่งมา
เห็นแล้ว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 
เห็นแล้วโอเคโอเค
เห็นแล้ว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 
เออแล้วเห็นแล้ว
เสียวมากเลยอะเสียวแบบปักไฟอยู่ดีๆก็มีลอดช่องมา spawn อยู่ต่อหน้าอย่างเงี้ย
โอ้ เอาสำรองไหมเจน
อ๋อ
ฮะมี
อันนี้เราสับนี่คือศัพท์ใหม่อ่ะเรียกให้น่ารักเหรอจาก
โอเคเยี่ยม
creeper เป็นลอดช่องเหรอ
ใช่เรียกให้น่ารักถ้าเรียกว่าสะมันจะน่ากลัวไปนิดนึงอ้าวงงละสิไอ้น้อง
ไม่งงก็คือ animal ใช่ไหม
ลุงเขาลุงเขาลุง
อะไรนะ
animal ใช่ไหม
แรงมากพี่แอนิมอลใครสอนใครสั่งใครสอนแรงมาก
ไม่รู้ เอ้ยบางทีบางมุกอ่ะมันจะอยากจะเล่นอ่ะแต่มันแบบช็อตเองว่าแล้วต้องต่อยังไงวะ
ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อ
ปล่อยให้มึนๆงงๆ
เออปล่อยให้มัน
จางๆไปเงี้ยเหรอ
มัน
creeper
เอ้า
เรียบร้อยลอดช่องระเบิดแล้ว
ไม่ตายเหรอยาละตายตรงไหนเนี่
เขาตายที่ไหน
ย
มีอะไรอย่างเขียวๆเปียกปูนแม่งกับสีดำข้าวเหนียวสีขมขนมสีเขียว
สาคูไงสาคูสีเขียวก็มี
มาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
นู่น
สาคูสีขาวก็มี
เดี๋ยว creeper ให้ละ
โอเค คุณเล่นอะไรกันนะผมก็ตามไม่ทัน
สาคูสีเขียวไง
ไม่ได้ตามเลยดิซ้
ไม่เคยเห็นสาคูสีเขียวหรือไง
ข้าวเหนียวสีขมขนมสีเขียวรู้จักไหมรู้จักไหมอีนี่เอาทัวร์มาขายแล้วขายไม่ออกเออไม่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 
อะ เวลาเราออกเสียงขนมต้องออกเสียงถูกต้องนะซ่าริมนะไม่ใช่สลิมนะซ่าริม
น้องส
<laughs> แล้วสัญญาณขาดได้น่าเกลียดมาก
ำเสียงขาดว่ะ
<laughs> น้องซ่าแล้วหายไปเลยอ่ะเหมือนอยู่ดีเหมือนโดนบล็อกสัญญาณอย่างเงี้ยไม่รู้เลย
ยินดียินดียินดี
หายไปแล้ว
เป็นเรื่องธรรมดา น้อง
<laughs> หายละ หายละ
ไม่ทัน
เขารู้ไงเขารู้ไงเขาบอกว่าทุกช่องทางเลย
ดีดีดีคุณผู้ชมไม่ต้องทักท้วงเรื่องซับผิดนะเพราะบางทีสัญญาณมันขาดแล้วลุงต่อคำไม่ถูกเหมือนกันลุงก็ต้องใช้ความกัดแผดเชื่อมโยงในการเชื่อมคำเอานะ
โอ้โหใช้คำว่าแกะแผดเชื่อมโยง
มันวิ่งกลับมา
ไม่ต้องมาคุยกับกูอีกเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
ไปซะ ออกไปจากเซิร์ฟนี่
อันนั้นเซิร์ฟผมเฮ้ยผมเจ้าของเซิร์ฟเฮ้ย
ไม่เจ้าของเซิร์ฟ
โทษโทษโทษ
เออไม่ใช่เหรอวะ
โทษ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 
คุณไล่เจ้าของเซิร์ฟผมฮะ
โทษโทษ
เราใช้เทคนิคของ Shader Pack ในการช่วยค้นหาแร่นะครับจะได้ง่ายยิ่งขึ้นนะสแกนแป๊บ
หาแร่
โอ้โหข้างล่าง โอ้โหเจอ lapis เจอเหล็กเจอทองเจอ redstone
โอเคไปย่าลงเรือ
เฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยรอด้วย
เย้
เดี๋ยวแล้วเรือมันได้แค่2 ที่นั่ง
เราจะไปป่าทางไว้กัน
รอด้วยไม่เป็นไรคุณผมมีถังน้ำเดี๋ยวเปิดทางให้
โอ้โหไม่ใช่มามองอยู่แม่งวาง
ไม่ใช่ทางที่ดีเท่าไหร่วะ
ไม่ค่อยชัดที่ดีนะ
มัน
ลงไปก็ขึ้นยากนิดนึงเมื่อกี้เห็นแล้ว
เอาวางมันเยอะมากเลยอะไอ้เนี่ย
จีปะ
ฮะโอเคกำลังขุด กำลังไป
กำลังขุกเลยอ่ะเรื่องกำลังขุกอะไร
ใช่กำลัง ขุดเหล็กอ่ะ
ข้างล่างมี
เด็กอะไรเอ้ยลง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 
creeper เยอะนะระวังด้วยเอ้ยอายา
ตกไปแล้วนะไงเรียบร้อย
ตายยัง
โอ้
ยังอยู่ยังอยู่
<laughs> เป็นคำถามที่แบบน่าสนใจมากตายยัง
ยังไหนคะ
<laughs> เดี๋ยวเรา
จะได้รู้ว่าควรทำยังไงต่อ
เฮ้ยใครคิด
ชี้
อ๋อโอเค
เออ
เดี๋ยวนั่นไงเรียบร้อยโรงเรียนจีน
เวน
ยาก
โอ้ยเดี๋ยวเราจะใช้ Shader Pack นะฮะช่วยในการเปิดทางในการหาแร่ให้ง่ายขึ้นนะ โอเคโอ้ยช่วยเยอะเลย
ใครก็ได้ ใครก็ได้
ที่
ใครก็ได้
ให้ไป
มา
เอา
ช่วยไหม
ไปที
ผม มานี่
เอาท็อตไปเอาท็อตไปเอาท็อตไปนี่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 อย่าลงไปนะ
เออ ไม่ฟังไงแม่งโคตรดื้อเลย
อย่า
มันก็ไม่มีอะไรนะ
ฉันไม่ได้
มันเป็นทาง
ข้างล่างมีทอช
มีแต่ทอชที่อยู่ข้างล่างเอ้ยขึ้นไปโว้ยขึ้นไป
ลุงเชื่อว่าน่าจะมีคนคอมเมนต์นะว่าโหไหนๆรียูเนียนแล้วทำไมไม่เอามาให้ครบทุกคนจริงๆก็อยากทำอย่างนั้นครับแต่ด้วยปัจจัยเรื่องเทคนิคนะเรื่องเทคนิคด้วยแหละแล้วก็ด้วยเวลาด้วยเลยไม่ตรงกันนะครับก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมครับก็คือเรื่องเวลาไม่ตรงกันแล้วก็เทคนิคว่าบางคนมีตัวเกมบางคนไม่มีตัวเกมนะครับเดี๋ยวขึ้นเทคให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ
โอ้โห ใช่ครับใช่ครับเพราะการซื้อนี่มันไม่ใช่ง่ายๆครับ
ต้องฮะ แต่การซื้อได้แล้วมันเข้าไม่ได้เนี่ยก็เจ็บเหมือนกันนะ
ไม่ฉันต้องปิดไมค์ไปอีกนานแค่ไหนเอ้ยอย่ามายิงนะเว้ย
โอ้ ขอกำลังเสริม
นะกำลังไป
เอ อกำลังไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แป๊บนึง
โอ้โห
แกตั้งสี่ตัว
โอ้โหอย่างเยอะเลยถอยมาถอยมาเดี๋ยวเปิดทางให้
กำลังไป
เลือดผมเหลือสอง
เดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้
หัวใจ ข้างหลังข้างหลัง
เย
อยู่ไห้น
โอเคเคลียร์ เอ้ย
ไหนบอกเลือดเหลือสอง
เดี๋ยวก่อนข้างหน้า creeper ระวัง
ข้างหลังข้างหลังนู้น
ไอ้ยาไอ้วาถอยวาถอย
ถอยถอย
ลงมาเร็ว เลือดเหลือ
มันเล็งไข่วะเนี่ยอ๋อ
เล็งฉันเอง creeper อีกตัวหนึ่ง ข้างหลังจีอะ
ไหน
มาแล้วเหรอ
ระเบิดไปเลย
ปักไฟในนั้น
ไม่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 อีลอดช่องยา
<laughs> แล้วมันไม่สนใจเจนนะสนใจ
คนอาจจะสงสัย
อีกแบบ
ไม่สนใจเจนด้วย
คนอาจจะสงสัยว่าทำไม
เขาเป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกัน
ปักไฟ
อ๋อ skin creeper
ปักไฟปักไฟปักไฟเดี๋ยวมันมาอีก
ไม่จริงๆแล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเวลาเจอ creeper แล้วอีฉันต้องวิ่งหนีอยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่ามันเคยทำอะไรกับอีฉันไว้บ้าง
มีฟุตไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีอะสิลืมไม่ได้ด้วยไม่ได้ถ่ายไว้
ไม่เคยถ่าย ไม่เคยถ่ายไว้อะแต่มันเป็นความทรงจำที่โคตรแย่อะเอารู้แค่นี้อะ
มาจากข้างหลังระเบิดตู้งี้เหรอ
มันเยอะกว่านั้นเปล่าวะ
ใช่ไง
หรือว่าเป็น
ทุกคนปักไฟ
แม่ง
ตัวอย่าง
ทั่วก่อนหน้ามาละ
เป็นร้อยอย่างอะ ตกใจอย่าวิ่งตัดหน้าดิเฮ้ย
อะ
วิ่งตัดหน้ากันแบบนี้ตกใจนะเว้ย
แครอท
ขอบคุณมากเก็บอย่าเพิ่งโยนมาให้ลุก
ไม่ได้แครอทนี่ อ่ะ
ของมันจะเต็ม
เอามา
ของคุณเต็มยังไงหรือว่า
เอามาไม่ให้คืนละ
อ่ะงั้นไม่เอาละขอบคุณครับ
โอ้ตรงนี้มีทองเพียบเลยเฮ้ยเพชร
แหมถ้าเกิดว่าลุงไม่ อู้อ้าว
หลุดไปเรียบร้อย
ตรงนี้ก็มีทองอยู่ข้างบน
อุ้ย3 บล็อก
คืออะไร3บล็อก creeper สูง3บล็อก
5มา
ทำไมระเบิด
ลืม
ใช้ความแรงแบบแรงขึ้น3
ช่างมัน
เท่าด้วยเหรอโอ้ย creeper เลยพี่
เดี๋ยววะ
บนนี้บนนี้หวาบนนี้บนนี้บนนี้
โอเค อุ้ย
ไหวเปล่า
แล้วก็ตรงนี้ก็มี แล้วก็ตรงนี้
ไหว
คุณ
ก็มี
แป๊บนึงคุณมันมีทองให้ขุดหลายที่มากขอเวลา
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วเป็นนักสำรวจรอวันตายแค่นั้นเอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวหมายความว่าไงก่อน
ใจเย็นไว้ก่อนนะเพื่อนไม่มีคนเก็บศพ
โอ้สวัสดีครับ
ใครยิง เอาอีกแล้วแม่งชอบมาดักยิงตรงหน้าผาอีกแล้ววันก่อน
ไม่มี
ไปอยู่กับพวกคุณเนื้อ
ก็ตายแบบนี้แหละ
ฉันอยู่กับอายา
ไม่ใครก็ได้ช่วยด้วยไอ้เลวนะมันซุ่มยิง
เออ
มาแล้ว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  skeleton ใช่ไหม
เลวมากใช่ใช่
ทางนี้ทองเยอะจริงๆนะไม่ได้อยู่ไบโอเมซ่านะแต่ว่าทองก็เยอะใช้ได้เลย
อ๋อ
เจอพวกคุณละเยี่ยม
ฉันเจอท่อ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 
มันกลับมาที่เดิม
ว้าวเหว อ้าว
ตายเปล่า
เดี๋ยว อ้าวนี่คือ เอ้าโผล่ไหนวะเนี่ยทำไมมีคนปักท็อตอ่ะเดี๋ยว
มันคือแบบเราเดินไปแล้วแบบเราไม่ได้แบบไปต่อ
เอ๊ะเดี๋ยวนะเราบุกมาแล้วเหรอ
อุ๊ยร่วง
หรือผมบุกมาแล้วหรืออะไรวะเกิดอะไรขึ้นสมองไปหมดแล้ว
อ่ะเจอซอมบี้ spawn อ่ะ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 
เอ้ยอย่าตายนะ
เอ๊ะทำไมคุ้นๆเหมือนเคย อ๋อ อ๋อ
Thank you ยะ
มันคือที่ที่ลุงเคยมาแล้วมันเชื่อมกันโอ้โหคุณเอ้ยนี่ผมมา ถ้าจะเข้ามาที่บ้านตัวเองยังไม่รู้เลยเนี่ย
เดี๋ยวนะก็ตากล้องอยู่นู่นแล้วเราอยู่นี่
ตะกล้องอยู่นู้นไปตามตะกล้องมาก่อน
<laughs> คุณอยู่ไหนอะ
เฮ้ย creeper
คนนั่นแหละอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่ข้างล่าง
ผมมาอยู่ในเหมืองที่ผมเคยบุกมาแล้วในหลังไม้มันคือเหมืองใต้บ้านผมนั่นแหละมันเชื่อมกัน
อ๋อ
ถ้าคุณสามารถเดินวนกลับมาได้จะดีมาก
อ้า
เออ
3ตัว
Creeper เหรอ
Creeper
กิปไม่ใช่ creeper แล้วเป็นตัวอะไรอ่ะ
<laughs>
ระเบิดได้เนี่ย
เกลเลย
โอ้โห
หัว
หัวยังอยู่ดี
ไม่ใช่หัวฉันหัวฉัน
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษ
เจอ spider spawner อีกที่หนึ่งหมายถึง zombie spawner อีกที่
อ๋อนึกว่าแมงมุม
โอ้โอ้ help
จะให้ไปช่วยเปล่า
help
เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยววิ่งไปอย่า
คุณใช้โล่กันไว้แล้วคุณก็บล็อกตัวเอง
ตายแน่
บล็อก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 วิ่งออกมา
บอกไม่ได้บอกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลา
เออ
ขอเวลาเถอะ
ฉันไม่เห็นชื่อหวะ
อ้า creeper โอ้โอ้โอ้
ไม่เห็นชื่อหวะ
มันเป็นช็อตที่น่าถ่ายมากเลยอะ
อยู่คุณ อยู่ไหนอะ
โอ้น้ำตาไหลโอ้
ทำไมอะคุณอยู่กับจีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นช็อตที่ต่อเนื่องกันมาก ผมกำลังจะเคลียร์ของเพื่อจะไปหาคุณแล้วจู่ๆ
เกิดอะไรขึ้น
creeper กระโดดลงมาข้างหน้าผมเนี่ย โอ้
เออ
เฮ้ย
ฉันบล็อกตัวเองแล้วฉันบล็อก
ว่าคุณอยู่
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นอย่า
ตัวเองแล้ว
ฉัน
เพิ่งช่วยกันตรงนี้อะก็จะไม่รอดแล้วเหมือนกัน
โอ้โห
เดี๋ยวฉันวิ่งกลับไปหา
อ้ เรียบร้อย
ฉันจะช่วยใครก่อนเดียว เอ้ยมายังไงไอ้
โอ้ย
Girl, you're perfect from the way you laugh to the way you behave when you're mad, so perfect. When I see you dance, spin my world around and I run. Ooh, I know that you're worth it. Ooh, 'cause girl, you're perfect, amazing. That I'm kissing you.